สวัสดีครับพบพอกับมูลมีพาแซ่บ Channel ด้วยว่าอย่างหน่อยบ่ว่าทั้งช่องเพจช่อง YouTube เพื่อเก่าพี่น้องเนาะมื้อนี้พามาเบิ่งแปลงผักพี่น้องมันสะท้อนแสงแดดอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อพามาเก็บผัก เก็บผักพี่น้องมาเก็บผัก อากาศหนาวหนาวพี่น้องลมแห้งค่ะ พาพี่น้องอัปเดตมื้อนี้ดะเปลี่ยนบรรยากาศเพลงเนาะบรรยากาศจากกิน กินหวานกินเผ็ดกินข้าวกินส้มเดี๋ยวพี่น้องพาพี่น้องมาชมผักพี่น้อง มาชมสวนผัก บรรยากาศพี่น้องชีวิตอยู่ทงไฮ่ทงนาพี่น้องน้ำหลุมกะบกไว้ไว้พี่น้องเพราะว่าปีนี้ฝนมันบ่ดีพี่น้องน้ำก็บ่ได้เต็มบ่อเต็มสระเนาะพี่น้องเนาะ บกไว้พี่น้องลั่นลงไว้คักจักสิพอหดสวนบ่พอ มาพี่น้องมามาเบิ่งผักอย่างน้อย มาเด้อมาเด้อพะอยากได้ผักซีลาวหรือว่าผักหมไปออมไปลวกไปแกงพี่น้อง กินกับป่น ไปอย่างพี่น้องนี่พามาเก็บผักแล้วนี่เด้อ มาเก็บผักมาเก็บผัก อันนี้บ้านใหม่พี่น้องไฟลวกเพิ่น ก็ได้ออกบ่ดี สวัสดีพี่น้องบัดดี พามาชมผัก มีพี่น้องมามาเก็บผักน้ำยางหน่อยแม่ เก็บผักเข้าตลาดพี่น้อง มาเด้อมาเด้อเก็บผักสวยๆงามๆ เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเนาะพาส้มหัวส้มสวน กับชีวิตของยางหน่อยพี่น้อง หลังจากแล้วเขาแล้วน้ำ จังซี่พี่น้องหลังจากแล้วเขาแล้วน้ำพี่น้องเฮ็ดสวนขายก็เฮ็ดบ่ได้ดนดอกพี่น้อง อยู่ในราวเดือน มีนาคมก็เซาเฮ็ดดอกพี่น้องเพราะว่ามันแดดร้อนเพราะว่าแดดร้อนบัดนี้น้ำก็บ่มีหด ไม่มีน้ำรด ก็เลยหยุดพี่น้อง ผักหอมงามๆผักหอมสวยๆ โอ้ย เนี่ยพี่น้องเอ้ยชีวิตอย่างหน่อยพี่น้องอยู่ทงไฮ่ทงนา อยู่กับบรรยากาศ อากาศดีดีพี่น้อง แต่อย่างหน่อยบ่มักเลยอากาศหนาว บ่มักพี่น้องอากาศหนาว บ่ชอบ อากาศหนาวไปไสมาไสก็ลำบากพี่น้อง ไปนั่งขายของก็หนาวหนาวเด้พี่น้องไปนั่งขายของพอแต่แล้วเข้าสองสามมื้อพี่น้อง ก็ได้มา เข้าสวนผักพี่น้อง อันนี้ปลูกไว้คู่สาพี่น้องคู่สาเพราะว่า ปลูกไว้แต่ ปลูกไปแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนพี่น้อง นี่แหละพี่น้องชีวิต ชีวิตของยางน้อยแต่ละวัน มาพี่น้องมามาเก็บผักซอยนะพี่น้องมาเก็บผักไปโตลมหนาวก่อน อากาศหนาวหนาวพี่น้องอากาศเมื่อคืนลมแห้งแห้ง คืนลมก็โชกแห้งพี่น้อง รักษาสุขภาพไม่เด้อพี่น้องเอ้ย แต่งตัวบ่สุภาพพี่น้องใส่กางเกงขาสั้นเพราะว่าจะได้ไปลงไปล้างผักในบ่อในหลุมอีก อากาศเปลี่ยนแปลง เพราะผมมันเกิดอยู่นำผักซี่พี่น้องในเก่ามันโลน ที่จริงลงผักซี่นั่นดะแต่ผักหมเกิด ลวกแซ่บพี่น้องนี่เอาไปผัดใส่น้ำมันหอย แซ่บ มันมีต้นต้นสีแดงพี่น้องเป็นยาได้พี่น้องต้นสีแดง แซ่บเด้อคุณยายจอยมาแล้วพี่ยายจอยอย่างไรในพักแห่งใดยายจอยเอ้ยคุณยาย ไอ้ผักหมยางหน่อย เอาไปบ้านอยู่เมืองเจ้า อันสวนตัวนี้ลงตอนเดือนพฤศจิ พฤศจิกายนพี่น้องสวนตัวนี้ลงตอนเดือนพฤศจิกายนอีกตัวนึงลงใหม่พี่น้องอยู่ให้หน้าและอย่างน้อยสิไปอัปเดตอีก อีกให้เบิ่งพี่น้องอย่างหน่อยลงเกี่ยวเขาออกแล้วมันมีหม่องลงพี่น้องก็ลงให้หน้านำ ตัวนี้มันเป็นเดินคู่สาพี่น้อง ปลูกใส่คู่สา ก็เฮ็ดบ่ร่ำบ่รวยพี่น้องพอได้ซื้อยาซื้อกิน ปากท้องมันกินน้ำอยู่คุมื้อเนาะพี่น้องเนาะก็ต้อง เฮ็ด ใครก็ นั่งหันกินซื่อๆพี่น้อง ยามแลงมาบ่มีแนวเฮ็ด ก็ง่ายพี่น้องยามแลงมาบ่มีแนวเฮ็ดบาดนี้เราก็เฮ็ดรั้วเฮ็ดสวน ปลูกกินเหลือกินก็เอาไปขายพอได้แลกกับข้าวกับน้ำพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะชีวิตของยางน้อย พอได้แลกกับข้าวกับน้ำมากินไปเปลี่ยนกับข้าวพี่น้องว่าง่ายซะ ปีนี้ผักชีขึ้นยากพี่น้องอากาศมันบ่ดี ผักชีขึ้นคุปีว่าซั่นผักชีนี่งามพี่น้อง ผักชีเฮ็ดยากปีนี้ เดี๋ยวอย่างน้อยจะลงสีให้ดู เนี่ยพี่น้องวิถีชีวิตของยางน้อย เดี๋ยวเขาเดี๋ยวน้ำก็มาปลูกสวนพี่น้อง ปลูกไปกินพี่น้องเพราะว่าเราไปซื้อเขาเจ้ามันก็ คือซ้ำนี่มัดหนึ่งพี่น้องนี่มัดหนึ่งของยางน้อยนี่ มัดหนึ่งของยางน้อยนี่เขาเจ้าจะไปแวงพี่พี่น้อง เป็นน้อยๆนี่ เป็นน้อยๆได้สามกรัมพี่น้องสามกรัมนี่เขาเจ้าไปเฮ็ด คือมัดหนึ่งของยางน้อยเขาเจ้าไปแวงเขาเจ้าได้สิบบาทอะพี่น้อง ผักผักบ้านนี่จะขายดีพี่น้องมันมันทนมันบ่เปื่อยคือผักตลาดเขาผักท้องตลาดเนี่ยมันจะเปื่อยเพราะว่าเขาเร่งฮอร์โมน เร่งฮอร์โมนเร่งสารพี่น้องอย่างน้อยบ่ได้ใส่ปุ๋ยพี่น้องบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่สารเคมีเอา เว้าง่ายๆภาษาอีสานเราใส่ปุ๋ยขี้ควายขี้งัวพี่น้องใส่ฝุ่นขี้ควายขี้งัว พี่น้อง อย่างน้อยไปขายส่งพี่น้องนี่ขายส่งสามกำสิบ สามกำสิบพี่น้องผักชี ขายส่งสามกำสิบบ่ว่าบ่ว่าผักชีผักหมพี่น้องอย่างน้อย ขายส่งเพิ่นมันเฮามาตีโคนพี่น้องมาเฮามาตีโคนนี่สามกำนี่ โคนบักใหญ่พี่น้องกำงะเลย คือกันพี่น้องของผมก็คือกัน อย่างน้อยเฮ็ดขายส่ง พี่น้องผักหม ผักหมมัดหนึ่งนี่ก็มัดหนึ่งของยางน้อยพอดีพอแกงนะพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าก็ไปดึงออกได้บัดพอมือมือมือเฮาเป็นมือหนึ่งมือสองเขาเจ้าก็ไปดึงออกพี่น้องดึงออกเขาเจ้าไปแบ่งขาย คือเขาเจ้าซื้อเฮาสามคนนี่พี่น้องสามกำสิบนี่ เขาเจ้าก็ได้กำไรอยู่อีกสิบห้าบาทพี่น้อง เพราะเฮาเฮ็ดโคนใหญ่พี่น้องเฮ็ดโคนใหญ่เพราะผมเฮ็ดโคนใหญ่พี่น้องใหญ่โคนใหญ่ของซี่ นี่พี่น้องชีวิตของยางน้อยปลูกก็พอได้กินพี่น้อง มาเลยยายจอยก็อย่างไรในพังหมของยางน้อยพี่วานคุณยายจ๋าพันธุ์สีแดงนี่จะเป็นยาพี่น้องถ้ามีพันธุ์สีแดงนี่ แกมพี่น้องขายง่ายง่ายถ้ามีแต่เขียวนี่ขายยากพี่น้อง ถ้ามีแต่ต้นเขียวนี่ แปลว่าลูกค้าบ่ดูบใส่พี่น้องลูกค้าบ่ดูบใส่ ถ้ามีต้นเขียว มีเต็มต้นเขียวสีลูกค้าบ่ดูบใส่ขึ้นพี่น้องถ้ามีต้นแดงนี่ มีต้นแดงนี่ลูกค้าจะดูบใส่ดี ต้นแดงมัดปนกับสีเขียว <coughs> ไอพี่น้องอากาศเปลี่ยนแปลง ก็แต่แล้วเขาแล้วน้ำสองสามมื้อนี่แหละครับเอ๋ย พี่น้อง เอาไปขายส่งมื้อแลงไปโต้ลมหนาวพี่น้องเมื่อคืนลมก็โชกแฮงแฮงพี่น้องลมแฮงหลายเมื่อคืนนี้ มาอัปเดตชีวิตของยางน้อย เดี๋ยวเขาแล้วน้ำพี่น้องปลูกผักปลูกหญ้า เพราะว่าให้ดอกให้นาเฮาเกี่ยวข้าวออกพี่น้องมันมีที่ว่างเปล่าว่างก็ลงผัก ลงผักไปกินพี่น้องเหลือกินก็เก็บไปขายพอได้ไปเปลี่ยนกับข้าวเขาเจ้า ชีวิตแต่ละวันก็ อยู่นำไร่นำนาอยู่นำควายนำงัวพี่น้อง ก็มีความสุขดีพี่น้องมีความสุขกว่าเราไปวุ่นวายอยู่ในเมืองหลวง มีควันพิษ หากินตามประสาหาได้ส่ำใดก็กินส่ำนั้นพี่น้องบ่ได้บ่ไปไปวิ่งเต้นโยนโตปานนั้นอยู่ในเมืองหลวงค่าน้ำค่าไฟค่ากับข้าวกับน้ำก็ส่ำกันกับบ่เหลือหยังพี่น้องเหลือก็เหลือบินๆอยู่ในเมืองหลวง เพราะว่า ก็อยู่บ้านนอกเราสำบายพี่น้องสำบายมีก็หากินตาม ตามอาหารบ้านนอกเราพี่น้อง ดีกว่าอยู่ในเมือง ในเมืองกรุงนี่มันยากพี่น้อง กับข้าวทุกอย่างนี่บ่ได้ว่าสิหางวกไปไสหาเก็บมากินได้หมดต้องซื้อเพิ่นทุกอย่างพี่น้องซื้อก็ซื้อบ่สดคือเราเก็บ กินอยู่ในรั้วในสวนเรา อ่ะคลิปนี้อย่างน้อยบ่ยาวนะเพียงเนาะเพราะอย่างน้อยจะได้เก็บผักพี่น้องไปโต้ลมหนาวว่าสิสู้ลมหนาวบ่เพราะอย่างน้อยบ่มักลมหนาวพี่น้องอากาศหนาวอย่างน้อยบ่มักเป็นโรคแพ้อากาศพี่น้องเป็นแบบว่าพอดีพอดี สำบายพี่น้องไปไสมาไสก็ง่ายคันอากาศพอดีพี่น้อง ช่วงนี้ลมหนาวเริ่มเข้าแล้วพี่น้อง จะปลายเดือนพฤศจิกาลมหนาวเริ่มเข้า ธันวาบัดแฮ่งสิจังพี่น้องบัด แต่ลมเมื่อคืนก็โชกแฮงแฮงพี่น้องแต่มื้อนี้ลมก็โชกแฮง จักสิเฮ็ดได้ฮอดเดือนมีนาบ่ฮอดพี่น้องเพราะว่าน้ำมันบ่ให้เพราะว่าปีนี้ฝนมันบ่ส่งพี่น้องมันแห้งมันแล้ง น้ำก็บ่เต็มบ่อเต็มสาที่จริงผักผักผักชีอย่างน้อยนี่ มันจะงามไวเด้พี่น้องงามงามเกือบ เกือบถึงศอกเลยพี่น้องเพราะว่าปีนี้ดินมันอมความชื้นบ่ได้มัน หดไปมันก็ซึม ไวพี่น้องมันก็แห้งไวมันก็เลยเดือนเกือบเกือบเดือนน่ะพี่น้องเราได้ได้ซ้ำนี่ผักชีพอดีพอดีเก็บพี่น้องเปียใส่อ่อมไก่เนาะไปกินกับป่นกินกับหยังก็แซ่บผักหมนี่เอาไปลวกพี่น้องไปแกงใส่ปูใส่ปลาเอาไปลวกกินกับป่นเด้อเอาไปผัดใส่น้ำมันหอยพี่น้องแซ่บเด้อพี่น้อง ผักหม ฝากไปส่ำนี้เด้อเพียงเนาะฝากในเด้อพี่น้องเอ้ยฝากทางช่อง YouTube ด้วยช่องเพจของมูลมีพาแซ่บ Channel ด้วยว่าอย่างน้อยพี่น้องเขาไปเห็นคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งจากคนบ้านนอกของหน้าสั่งสิ่งน้อยอยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่านพี่น้องช่วงนี้ยังลอยคอยกลางทะเลพี่น้องครับพี่น้องบ่เข้ามารับชมมาติดตามมากดให้กับบ่ฮอดฟังฮอดต่อนำผู้เพิ่นงานขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นมายังเฟื่อข้างอย่างน้อยอยู่ ว่าอยากให้อย่างน้อยเห็นผลสำเร็จ กับช่อง YouTube เพียงเนาะขอบพระคุณอย่างสูงแต่อย่างน้อยมันเอ่ยชื่อพี่น้องให้อย่างน้อยได้ถึงพันผู้ติดตามก่อนพี่น้องได้อย่างน้อยสิมาขอบคุณอีกรอบนึงผู้เพิ่นเฟื่อข้างผู้เพิ่นเอากำลังหาหาเสือข่าวสิมาถึงอันข้ออย่างน้อยเขาฟังพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องเนาะไปหลายคลิปมันจะยาวเป็นไปคลิปหน้าอย่างน้อยอัปเดตอีกหม่องหนึงพี่น้องอยู่ไฮ่นาพี่น้องยางน้อยลงแล้ว อีกอยู่ไฮ่นาคลิปนี้ขอพอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียนนอนดับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนสวัสดีครับ